สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สถานีมวยปล้ำนะฮะ ทีมงานสถานีมวยปล้ำของเรานะครับ ก่อนอื่นก็ขอร่วมแสดงความยินดี และขอขอบคุณนักกีฬาชาวไทยนะครับ ผมรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะ และขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกท่านที่คว้าเหรียญโอลิมปิกมาได้สำเร็จด้วยนะฮะ ซึ่งเริ่มมานะฮะเราก็พูดถึงการแข่งขันโอลิมปิกนี้นั่นเองนะครับผมถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะวิดีโอนี้เราก็จะต้องขอนำเสนอเป็นเรื่องราวของนักมวยปล้ำที่เคยเข้าแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกมาแล้วแน่นอนนะฮะและจะมีนักมวยปล้ำคนไหนกันบ้างมารับชมกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ มาเริ่มกันที่นักมวยปล้ำคนแรกกันก่อนเลยนะฮะชายผู้นี้ก็คือ The Iron Sheik นะครับผมสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำที่เรียกได้ว่าเป็นเรียกได้ว่ารุ่นทวดแล้วเนี่ยนะครับผมโดย Iron Sheik นะฮะเป็นนักมวยปล้ำอาชีพชาวอิหร่านครับผมเคยคว้าแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ มาครองได้สมัยหนึ่งนะฮะโดย Iron Sheik นะครับผมถือเป็นคู่ปรับไม้เบื่อไม้เมากับสุดยอดตำนานอีกคนหนึ่งอย่าง Hulk Hogan เลยทีเดียวนะครับที่ขบเคี้ยวกันมานานแล้วนะฮะทั้งบนสังเวียนและในชีวิตจริงด้วยนะฮะโดย Iron Sheik เนี่ยครับมีความสามารถในด้านกีฬามวยปล้ำกรีกโรมันนะครับผมเขาเนี่ยเคยได้เข้าร่วมการแข่งขันในทีมมวยปล้ำกรีกโรมันของอิหร่านนะฮะในโอลิมปิกฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่เมืองเม็กซิโกซิตี้ครับต่อมานะฮะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Iron Sheik ก็ได้เป็นแชมป์มวยปล้ำกรีกโรมันของ เอ เอ ยู ในรุ่นน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบจุดห้า ปอนด์นะฮะและต่อมาชายผู้นี้นะฮะก็ได้กลายเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่เมืองมิวนิกด้วยนะครับผมนี่นะครับตำนานนักมวยปล้ำท่านนี้เนี่ยมีความสามารถมากเลยทีเดียวครับถึงได้มีส่วนร่วมกับการแข่งขันโอลิมปิกอยู่หลายครั้งนะฮะและก็เคยเป็นนักกีฬาและผู้ช่วยโค้ชมาแล้วด้วยเช่นกันมาดูกันที่ชายผู้นี้กันบ้างครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งสุดยอดนักมวยปล้ำแห่งยุคปัจจุบันเขาผู้นี้มีนามว่าแชดเกเบิลนั่นเองนะฮะหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ทักษะดีเยี่ยมอีกคนหนึ่งของสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในยุคนี้นะฮะซึ่งตอนนี้เขานะครับกำลังมีบทบาทอยู่อย่างมากอีกด้วยนะครับผมและหลายคนก็ชื่นชอบและพร้อมเชียร์ให้การสนับสนุนชายผู้นี้ให้ประสบความสำเร็จในวงการมวยปล้ำอาชีพอีกด้วยนะครับผมโดยตัวของแชดเกเบิลนั้นนะครับไม่เพียงแค่มีฝีมือความสามารถในการเป็นนักมวยปล้ำอาชีพนะฮะแต่เขายังมีความสามารถในกีฬามวยปล้ำกรีกโรมันอีกด้วยครับโดยแชดเกเบิลเนี่ยเคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี สองพันสิบสอง ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับผมแต่ว่าโชคไม่ดีนะครับสำหรับแชดเกเบิลในปีนั้นเพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยไม่เป็นไปตามแผนสำหรับเขานะฮะอย่างไรก็ตามครับชายผู้นี้ก็มีทักษะและประสบการณ์ทางด้านการต่อสู้มวยปล้ำมาเป็นอย่างดีนะฮะและในที่สุดปี สองพันสิบสาม แชดเกเบิลก็ผันตัวมาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพครับแล้วก็เข้าร่วมกับสมาคมชั้นนำของโลก World Wrestling Entertainment หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นั่นเองนะฮะและก็เคยประสบความสำเร็จการคว้าแชมป์แท็กทีมนั่นเองนะฮะทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้แชดเกเบิลไปถึงแชมป์โลกให้ได้เร็ววันนะครับผม อีกหนึ่งนักมวยปล้ำนะครับที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกนั้นนะครับชายผู้นี้มีนามว่า Mad Dog Vachon นะครับผมโดยเขานะฮะจัดเป็นนักมวยปล้ำระดับตำนานอีกคนหนึ่งเลยนะครับได้รับการบรรจุชื่อลงสู่ในหอเกียรติยศของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Hall of Fame มาแล้วด้วยนะฮะโดยนักมวยปล้ำรายนี้นะครับนับว่าเป็นนักมวยปล้ำที่ดุดันและก้าวร้าวเป็นอย่างมาก ซึ่งก็เป็นกิมมิคบนสังเวียนของเขานะฮะและเขาเนี่ยก็รับบทบาทได้ดีมาเสมอนะครับผมอย่างไรก็ตามชีวิตจริงนะฮะรายนี้เนี่ยก็เคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมาแล้วด้วย โดยเขานะฮะได้แข่งขันในประเภทมวยปล้ำสมัครเล่นครับในโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับท่านผู้ชม และก็จบการแข่งขันในอันดับที่ เจ็ด นะครับซึ่งเขาได้สร้างความประทับใจให้กับการแข่งขันครั้งนั้น ว่าเขานะครับเป็นนักมวยปล้ำที่เก่งกาจจริงๆมากันที่นักมวยปล้ำรายนี้กันบ้างครับผมเกเบิลสตีฟสันนะครับผมที่ทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยก็ต้องการจะคว้าตัวให้มาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพนะฮะและหลายคนเนี่ยก็มองว่าเขาน่าจะมีเส้นทางที่ยาวไกลบนสังเวียนมวยปล้ำแน่นอนนะครับผมเนื่องจากว่าเกเบิลสตีฟสันนะครับเคยเป็นนักมวยปล้ำสมัครเล่นมาก่อน โดยเขาเนี่ยได้ลงแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกนะครับที่โตเกียวครับปี สองพันยี่สิบ และได้สามารถคว้าเหรียญทองได้สำเร็จด้วยนะครับท่านผู้ชมถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของสหรัฐอเมริกาเลยนะฮะแล้วก็นะครับท่านผู้ชมในโอลิมปิกที่โตเกียวปี สองพันยี่สิบ ปีเดียวกันนั้นนะครับน้องเทนนิสครับนักกีฬาไทยของเราเนี่ยก็คว้าเหรียญทองมาได้เช่นกันครับซึ่งเธอเนี่ยคว้าเหรียญทองในกีฬาเทควันโดนะฮะและในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผมที่โอลิมปิกที่ฝรั่งเศสนี่เธอก็ได้คว้าเหรียญทองมาได้อีกครั้งนับเป็นสมัยที่สองครับบอกเลยครับว่าเธอคนนี้นี่สุดยอดจริงๆครับตัดกลับมาที่เกเบิลสตีฟสันนะฮะเมื่อเขานะฮะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาได้ทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ได้เซ็นสัญญากับเขาและต้องการจะให้มาโลดแล่นฉายแสงนะครับในวงการมวยปล้ำอาชีพครับแล้วก็มีการโปรโมทอย่างมากทีเดียวเกี่ยวกับตัวเขานะฮะและนั่นก็ทำให้หลายคนนะครับเฝ้ารอที่จะเห็นชายผู้นี้บนสังเวียนมวยปล้ำครับแต่วันแล้ววันเล่าเขาก็ยังไม่เดบิวต์สักทีนะครับจนในที่สุดเนี่ยก็หายเข้ากลีเมฆไปแล้วจนกระทั่งนะฮะเมื่อต้นปีนี้เองครับเขาก็ถูก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทำการยกเลิกสัญญาไปนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้หลายคนนะครับผมที่เฝ้ารอต้องอดได้เห็นเขาต่อสู้มวยปล้ำอาชีพนะฮะก็นับว่าเป็นอะไรที่งงมากๆนะครับเนื่องจากก็เซ็นสัญญามาได้แค่เพียงปีเดียวเท่านั้นเองยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ถูกยกเลิกสัญญาแล้วก็ออกจากสมาคมไปแล้วครับสำหรับชายผู้นี้นะฮะเดี๋ยวดูกันไปว่าอนาคตจะเป็นยังไง มากันที่นักมวยปล้ำหญิงกันบ้างครับเธอผู้นี้นะฮะรอนด้าราวซี่นั่นเองครับสุดยอดนักสู้หญิงที่โด่งดังมากที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยนะฮะเธอประสบความสำเร็จในการต่อสู้ เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะแล้วก็คว้าแชมป์มาได้จนกลายเป็นตำนานนักสู้หญิงไปแล้วนะฮะต่อมาเนี่ยก็ผันตัวมาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพอยู่กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จนกลายเป็นที่ฮือฮามากนะครับแล้วก็เป็นแชมป์โลกมาแล้วเหมือนกันโดยรอนด้านะฮะเคยผ่านการเข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกของเธอเนี่ยปี สองพันสี่ ครับน่าเสียดายที่ปีนั้นเธอพ่ายแพ้ไปนะฮะแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับด้วยความมุ่งมั่นเนี่ยเธอก็เข้าร่วมกีฬาโอลิมปิกอีกครั้งในปี สอง องพันแปด ครับซึ่งในปีนั้นจัดขึ้นที่ปักกิ่งประเทศจีนนะครับผมเธอเนี่ยสามารถคว้าเหรียญทองแดงมาได้ในการแข่งขันกีฬายูโดนั่นเองนะครับผมซึ่งรอนด้าเนี่ยก็เป็นนักกีฬาผู้หญิงอเมริกันคนแรกนะฮะในประวัติศาสตร์เลยที่คว้าเหรียญรางวัลในการแข่งขันยูโดในโอลิมปิกมาได้นะฮะและต้องบอกจริงๆครับว่าแท้จริงแล้วในรอนด้า ราวซี่เนี่ยฝึกฝนกีฬามาตั้งแต่ยังเด็กนะครับผมเธอเนี่ยจัดได้ว่าเก่งและมีความสามารถรอบด้านมากนะฮะดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยครับที่ตลอดเส้นทางของเธอเนี่ยจะประสบความสำเร็จในกีฬาหลายประเภทมาแล้วนะฮะเฮ้ยไม่ได้โม้แค่นี้นะครับก็น่าจะรู้แล้วครับว่าคนต่อไปเราจะพูดถึงใครกันชายผู้นี้ก็คือพี่มาร์คเฮนรี่ของเรานั่นเองครับผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับโดยมาร์คเฮนรี่นั้นนะฮะเป็นอดีตนักมวยปล้ำอาชีพของสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่รู้จักกันในฐานะนักมวยปล้ำที่ทรงพลังและพละกำลังมหาศาลมากนะฮะถึงขนาดที่ว่าสามารถลากรถบรรทุกพ่วงได้ก็แล้วกันครับท่านผู้ชมบอกแล้วมาร์คไม่ได้โม้โดยก่อนที่จะมาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพนั้นนะครับมาร์คเฮนรี่เนี่ยก็เคยเป็นนักกีฬาประเภทอื่นๆมาก่อนเหมือนกันครับซึ่งก็เคยเป็นนักกีฬายกน้ำหนักนะฮะแน่นอนเลยครับและก็เคยแข่งขันทีมชาติสหรัฐอเมริกาอีกด้วยครับธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับบอกแล้วมาร์คไม่ได้โม้โดยมาร์คเฮนรี่นะฮะเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มาแล้วครับได้เข้าร่วมในกีฬายกน้ำหนักครับแต่ว่าเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บที่เขามีในตอนนั้นทำให้ผลงานของเขาเนี่ยครับจึงออกมาไม่ได้ดีมากนักโดยเขานะฮะจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบสี่ ครับอย่างไรก็ตามมาร์คเฮนรี่ก็เคยประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักจากการแข่งขันรายการอื่นๆนะครับผมและกลายมาเป็นนักมวยปล้ำสุดยอดตำนานและคว้าแชมป์โลกมาได้ในวงการมวยปล้ำนั่นเองนะครับผม และมาพูดถึงชายคนนี้กันบ้างครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าเมื่อได้ยินคำว่ามวยปล้ำกับโอลิมปิกแล้วก็ชื่อแรกที่ต้องขึ้นมาในหัวของทุกคนนะครับคงไม่พ้นชายผู้นี้แน่นอนครับเคิร์ตแองเกิลครับผมหลวงพี่เคิร์ตวัดเหรียญทองแล้วนี่เองครับอีกหนึ่งสุดยอดนักมวยปล้ำสายเทคนิคครับที่มากฝีมือจริงๆนะฮะทักษะการเป็นนักมวยปล้ำของเขาในยอดเยี่ยมมากทำให้เคิร์ตแองเกิลประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการมวยปล้ำอาชีพนะฮะคว้าแชมป์โลกมาครองได้หลายสมัยนะครับผมรวมถึงแชมป์น้อยใหญ่อื่นๆอีกมากมายครับบอกเลยครับว่าชายผู้นี้เนี่ยดีกรีไม่ธรรมดาครับทะลุสี่สิบเคิร์ตแองเกิลนะครับประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมาก่อนนะครับผมอย่างที่หลายคนน่าจะทราบกันดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เคิร์ตแองเกิลลงแข่งกีฬามวยปล้ำสมัครเล่นนะครับผมในการแข่งขันโอลิมปิกในปีนั้นและคว้าแชมป์เหรียญทองมาได้สำเร็จด้วยนะครับกลายเป็นฮีโร่ของสหรัฐอเมริกาไปเลยในปีนั้นนะครับซึ่งในปีเดียวกันนั่นเองครับนักกีฬาชาวไทยนะครับอย่างสมรักคำสิงห์ก็คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาครองได้เช่นกันนะครับในการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นครับ กลับมาต่อที่เคิร์ตแองเกิลนะฮะหลังจากที่เคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาได้สำเร็จนะฮะเขานะครับก็ต่อเข้ามาสู่วงการมวยปล้ำอาชีพนั่นเองและก็ด้วยความจริงที่ว่าชายผู้นี้เนี่ยเก่งจริงนะครับเคยได้เหรียญทองโอลิมปิกมาแล้วเชียวจึงได้ใช้จุดเด่นนี้ครับมาเป็นกิมมิคของเขาในวงการมวยปล้ำอาชีพไปเลยนะฮะซึ่งยุคนั้นเนี่ยถ้าใครดูมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็จะต้องเห็นว่าเคิร์ตแองเกิลนะครับแขวนเหรียญทองไว้กับตัวอยู่เสมอเลยนะฮะซึ่งก็มีที่มาจากชีวิตจริงของเขานั่นเองที่เคยได้เหรียญทองโอลิมปิกมาแล้วนะครับบอกเลยครับว่ายอดเยี่ยมที่สุดอีกคนหนึ่งเลยครับสำหรับเคิร์ตแองเกิลนะฮะ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตจริงของนักมวยปล้ำอาชีพหลายคนนะครับที่เคยได้เข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกนะครับผมและประสบความสำเร็จก่อนที่จะกลายมาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพที่โด่งดังในใจของท่านผู้ชมทุกท่านหลายคนในทุกวันนี้นั่นเองนะครับผมท้ายนี้นะฮะหากท่านใดสนใจติดตามข่าวสารบทความและสื่อความบันเทิงต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำสามารถเข้าไปติดตามได้เลยครับในช่องทางที่เห็นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามสถานีมวยปล้ำไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกสัปดาห์เลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับถ้าอย่างไรก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนขอขอบคุณมากสวัสดีครับผม